เฮิร์ฟคอดีทุกคุณค่าที่เราจัดรวมไว้ให้คุณ มีส่วนประกอบของถั่งเช่า กระชายขาว ขมิ้นชัน และเห็ดหลินจือ รวมทุกสิ่งไว้ให้แล้ว ซื้อ 1 กล่อง แถมฟรี 1 กล่อง พิเศษเพียง 1,590 บาท
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันมวยไทย Fighter X มวยไทยสุดเดือด วันนี้ถ่ายทอดสดณ OTF Stadium หัวหินครับ อยู่กับผมติกิติศักดิ์ครับ จะพาคุณผู้ชมไปร่วมกระชมการแข่งขันมวยไทย ที่มันที่สุดและเป็นกระแสที่สุดในตอนนี้ครับ กับมวยไทย Fighter X มวยไทยสุดเดือดครับ บอกคุณผู้ชมครับว่าการถ่ายทอดสดครั้งนี้ครับเป็นในรูปแบบของระบบปิดไม่มีผู้เข้าชมครับไม่ว่าจะเป็นนักมวยพี่เลี้ยงและทีมงานที่เกี่ยวข้องทุกคนครับได้ผ่านการฉีดวัคซีนและผ่านการคัดกรองโควิดอย่างเข้มงวดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสังเวียนของเราครับกับ Fighter X มวยไทยสุดเดือดครับนี่เป็นสังเวียนที่ใช้พิสูจน์สุดยอดฝีมือนักชกชาวต่างชาติทั่วโลก จะขึ้นมาชกกับนักชกชาวไทยครับชกกัน 5 ยกด้วยกันครับกฎกติกาวันนี้ต้องบอกว่าเข้มข้นครับ 2 ยกแรกครับเน้นการออกอาวุธหมัด 100% 3 ยกที่เหลือครับอาวุธมวยไทยเต็มรูปแบบครับแน่นอนว่ามวยมันๆแบบนี้ครับมีให้ชมที่นี่ที่เดียวทางช่อง JKN หมายเลข 18 นะครับ บอกคุณผู้ชมครับว่านอกเหนือจากนี้แล้วสำหรับนักมวยคนไหนเนี่ยที่สามารถน็อกคู่ต่อสู้ด้วยมวยไทยสุดพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นจระเข้ฟาดหางนะครับเข่าลอยหรือศอกกลับครับเครื่องดื่มดากอนเอ็กซ์มอบเงินรางวัลพิเศษทันที 10,000 บาทครับมวยสุดเดือดแบบนี้ครับต้องรอติดตามชมห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับห้ามพลาดเชียร์คู่เอกของเรานะครับกับพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับจะมาล้างแค้นหรือจะมาโดนย่ำแค้นนะฮะกับโมฮัมหมัดวีน้ำแคมป์ยอดฝีมือจากอิหร่านครับมาลุ้นกันครับคู่เอกของเราวันนี้คู่ที่ 4 เน้นย้ำว่าอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเด็ดขาดนะครับก่อนจะไปชมการแข่งขันจริงครับเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ชมแบบอรรถรสเต็มรูปแบบครับทั้งแสงสีเสียงเรายังมีสาวๆ Tiger X Girl ครับที่จะมาเติมเต็มความร้อนแรงให้สังเวียนแห่งนี้ครับรวมถึงครับยังมี 2 สุดยอดผู้บรรยายอีก 2 ท่านนะครับคุณแบนท่าพระและคุณฮิปปี้สิงห์มณี เอาละครับมาเริ่มต้นความเดือดกับมวยคู่แรกของเรานะครับสำหรับวันนี้ชกกันในพิกัด 54 กิโลกรัมครับไปพบกับนักมวยในมุมแดงครับ จอมฝีมือเมืองนนท์ก้องศึกป๋าหรั่งเจ๊พัดดอนเมือง และสำหรับนักชกในมุมดำครับแซมบ้าข้างเดือดดิโอนาดามาร็อกยิม from บราซิล และกรรมการชี้ขาดด้านบนเวทีครับพุทธผาดน้อยวรวุฒิครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับไปเริ่มต้นความเดือดกับคู่แรกของเราครับ54 กิโลกรัมนักชกไทยกับบราซิลครับ
สวัสดีครับแฟนมวยที่รักทุกท่านครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่ความมันของศึกมวยไทย FighterX ครับในวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม 2565 นะครับทีมงานผู้บรรยายในวันนี้ครับผมแบนท่าพระและคุณฮิปปี้เสงมณีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้เปิดหัวในพิกัด 54 กิโลกรัมนะครับท่านผู้ชมครับน่าดูน่าชมเหลือเกิน ฝ่ายแดงครับก็คือก้องศึก ป๋าหรั่งเจ๊พัดดอนเมืองนะครับเจอกับ Dionatha Marrok Gym ครับนักมวยจากประเทศบราซิล ไปติดตามประวัติของนักมวยทั้งคู่กันก่อนเลยครับ
ครับสำหรับนักมวยฝ่ายแดงนะครับนักชกจากประเทศไทยนะครับก้องศึกป๋าหรั่งเจ๊พัดดอนเมืองนะครับ อายุ 26 ปีนะครับส่วนสูง 166 เซนติเมตรน้ำหนัก 54 กิโลกรัมนะครับ เทรนเนอร์ ค่ายศิษย์ป๋าหรั่งนะครับอยู่อยุธยานะครับสถานที่ฝึกซ้อมนะครับสถิติที่ชกมาแล้วก็ 15 ครั้งนะครับชนะ 11 ครั้งแพ้ 4 ครั้งแล้วก็เสมอ 6 ครั้งนะครับ แล้วก็เคยผ่านเขาเรียกว่าเคยชกที่นี่มาแล้วครับ 1 ครั้งนะครับคุณแบนครับเคยชนะวินสิทธิ์เจ้าพ่อมานะครับครั้งสุดท้ายที่สนามแห่งนี้นะครับ
ครับ ใช่แล้ว งานนะครับชกมันชกสนุกถึงได้มีโอกาสกลับมาชกที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ส่วนนักมวยมุมดำครับก็คือ Dionatha Marrok Gym ครับอายุอานามนี้ 20 ปีส่วนสูง 162 เซนติเมตรครับเป็นชาวบราซิลนะครับ ทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมาร็อกยิมนะครับของคุณมิมและคุณกอล์ฟนะฮะ เทรนเนอร์ที่ดูแลการฝึกซ้อมก็คืออาจารย์ผาวัชราพร ผลงานการชกนี่ไม่เลวเลยทีเดียวนะครับชกมานี่ 41 ไฟต์ชนะ 27 นะครับแพ้ 13 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งล่าสุดของทางด้าน Dionatha น่าสนใจนะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนโบวี่นายกหนุ่มสลายานะครับที่เวทีมวยแห่งนี้นี่เองครับคุณฮิปปี้ครับ
ครับแล้วโดยเฉพาะโบวี่นี่เป็น ดาวเดือดจอตู้จากช่องเจ็ดสีนะครับ สมัยก่อนนะครับ ยังต้าน
อืม
ดิโอนาต้าไม่ได้นะครับ วันนี้มาดูว่า
ครับ
ก้องศึกจะพิชิตได้หรือเปล่า เดี๋ยวดูกันนะครับ
นั่นนะครับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีในคู่นี้นะครับแม่อาจารย์หมูของเราเองนั่นเองนะฮะผุดผาดน้อยวรวุฒิ
ครับ
ในสมัยก่อนเป็นไง
คนนี้ผู้เผยแพร่มวยไทยไปทั่วโลกจริงๆครับ อาจารย์หมูนี่ก็เรียกว่าเป็นคนแรกเริ่มเลยนะครับของเมืองไทยที่ไปอยู่ต่างประเทศ
ฮะ
แล้วก็ฝึกมวยให้กับฝรั่งมังค่าได้แต่มาเรียนมวย แล้วก็ปัจจุบันนี้มวยไทยเยอะมากมายเห็นไหมครับ
ใช่ อืม
นะครับ นี่ก็ต้องเป็นแม่แบบอีกคนหนึ่งของวงการมวยไทยนะครับ
ใช่แล้วนะครับผมนะครับ เรียกว่ามวยไทยในสมัยก่อนนี้ครับไปโด่งดังตามทวีปยุโรปนี่นะครับก็ได้คนนี้นะครับผุดผาดน้อยวรวุฒิเนี่ยนะฮะไปสอนให้นะครับซึ่งทีแรกนี่อาจจะโดนแบบว่าโดนลองของว่างั้นเถอะนะครับก็เตะฝรั่งโชว์ซะเลยนะครับเอาครับกติกาของมวยไทย
ครับ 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 <laughs> ครับ
Fighter X นะครับต้องเรียนให้กับทางท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับว่า2 ยกแรกนั้นหมัดเต็มร้อยนะ 3ยกหลังอาวุธมวยเต็มรูปแบบนะครับ
ครับ ครับ มัดเต็มร้อยครับ ครับ ครับ
แล้วก็กติกาของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นยกไหนก็ตามทีนะครับทุกยกมีความหมายออกคะแนนทุกยกนะครับคุณทิปปี้
ครับ แน่นอนจริงๆครับสำหรับที่นี่นะครับ ประมาทไม่ได้เลยนะครับ โดยเฉพาะ ดิโอนาต้าเองนี่ไฟที่แล้วนี่โชว์ไว้สวยมากๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะที่เขา อยู่กับค่ายแก่นนรสิงห์อย่างผาวัชรพรเนี่ยที่ทำมวยอยู่เนี่ยครับ
ฮะ
นะครับ โดยเฉพาะ ทำก้าวไกลแก่นนรสิงห์นี่ไปน็อก ฝรั่งวันนั้นอเมริกานะครับ100 กว่ากิโล
โอ้โห
นะครับก้าวไกลเตะก้านคอน็อกเนี่ยโอ้โหสุดยอดมากครับ
นั่นนะครับ นะฮะ
เดี๋ยวดูกันนะครับ
วันนี้ที่มุมดำนะครับผมสังเกตนะครับว่ามีเทรนเนอร์ผาวัชราพรนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นผมได้มีโอกาสได้คุยกับเทรนเนอร์ผาครับเขาบอกว่าสำหรับดิโอนาต้าคนนี้นี่เป็นนักมวยต่างประเทศที่ถือว่าเป็นศิษย์เอกก็ว่าได้นะครับ
ครับ
รู้จักหน้าที่ของตัวเองดีนะครับว่าถึงเวลาอะไรนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครับ
ครับ แล้วก็ รูปแบบในการต่อยไฟที่แล้วก็สวยงามมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมวย การใช้หมัดนะครับ หรือว่าการออกเท้านะครับ สุดยอดครับคนนี้นะครับ
ใช่แล้วครับ เกมในช่วงของ2ยกแรกนะครับทุกผู้ชมครับเรียนให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับว่าจะเน้นหมัดเต็มร้อยดูว่าดิโอนาต้าจะทำได้ดีขนาดไหน ทั้งดิโอนาต้าและก็ก้องศึกนะครับต่างฝ่ายต่างเอาชนะคู่ต่อสู้มาได้นะฮะในที่เวทีแห่งนี้ครับ
ครับ ครับ ก็ถือว่าถูกคู่นะครับ ก็เดี๋ยวดูกันไปนะครับว่า ก้องศึกจะต้านพลังหมัดของดิโอนาต้าได้หรือเปล่านะครับ
นะ ผมว่าทางด้านของก้องศึกนะครับเท่าที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยมาเขาเองก็บอกนะครับว่าได้มีการศึกษารูปแบบการชกของดิโอนาต้ามาแล้วนะครับว่าอันตรายขนาดไหนนี่ครับ
ดูลูกเย็บหน้าแล้วก็ตัดลำตัวนะครับของดิโอนาต้านะครับ โดยการยืนมวยดูครับสวยงามทั้งคู่นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับ
ครับ
โดยเฉพาะดิโอนาต้านะครับรูปแบบนี้มวยไทยชัดๆเลยนะครับ
ฮะ ของเขานี่เขาบอกว่าฝึกมวยไทยที่บราซิลมา5 ปีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มาฝึกที่ประเทศไทยอีก2
อ๋อ
ปีรวมแล้วนี่7 ปี
ครับตอนนี้ก็อายุแค่20 ปีเองนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็น คนที่ชื่นชอบศิลปะมวยไทยอีกคนหนึ่งนะครับ
ฮะ
แล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ
อ๋อ
ความสวยงามของรูปแบบมวยไทยดูการ จดมวยนะครับการจดมวยนะครับ
ครับ
การยืนระยะนะครับสวยงามมากนะครับ แล้วฝ่ายลุกไล่ตลอดนะครับ
ไม่กลัวสักอย่างครับสำหรับทางด้านของก้องศึก
ก็ มีผลทุกยกนะครับเพราะฉะนั้นต้องกล้าออกอาวุธนะครับ
นะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องของการใช้หมัดนะครับ
เนี่ยนะครับ1 ยกนี่10 คะแนนนะครับท่านผู้ชมครับออกคะแนนทุกยกดูว่าใครทำได้ชัดเจนมากกว่ากันนะครับ
ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยถึงต้องบอกว่าแต่ละยกนั้นมีความหมายเหลือเกินนะฮะอย่าไปคิดว่าเดี๋ยวนี้ยก4ยก5ถึงจะมีความหมายเดี๋ยวนี้รายการนี้ไม่ใช่ครับปลดยกที่1
ครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
ผ่านยกแรกไปแล้วนะครับสำหรับคู่เปิดหัวในวันนี้นะครับในพิกัด54 กิโลกรัมนะครับฝ่ายแดงก็คือก้องศึกป๋าหรั่งเจ๊พัดดอนเมืองนะครับเจอกับดิโอนาตาโทเบียสนักมวยจากประเทศบราซิลนะครับ
โอ้โหตัดซ้ายลูกเมื่อกี้นะครับลำตัวเห็นนะครับสวยงามนะครับแล้วก็เนี่ยพยายามทิ้งหมัดนะครับ
นะครับ ไทเกอร์เกอร์ของเรานี่นะ
สาวๆ
ผิวขาวสวยแหมแบบนี้นี่เพราะว่าดื่มเครื่องดื่มไทเกอร์เอ็กเนี่ยแหละฮะท่านผู้ชม
<laughs>
นะ ยกที่2ตามกันต่อครับท่านผู้ชมครับดูไปด้วยให้คะแนนไปด้วยนะคุณทิปปี้นะ
ครับก็รูปแบบจริงๆของกติกาการชกที่นี่นะครับเขาบอกเลยว่า2ยกแรกบัตรเต็มร้อยนะครับแล้วก็3ยกหลังในอาวุธเต็มรูปแบบนะครับเพราะฉะนั้นนี่ต้องออกอาวุธตลอดนะครับ
ใช่แล้วครับ
ไม่มีการจดจดจ้องจ้องและยืนดูนะครับว่า ชนะแล้วชนะแล้วไม่ได้นะครับ
นะ
ตัดสินใจเองไม่ได้ด้วยนะครับยก5ไปเดินวนไม่ได้นะครับ ต้องใส่กันเต็มที่นะครับเฉพาะที่เวทีแห่งนี้นะครับ
นะ ใช่แล้วครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับทางด้านของเดียนาต้าตัดลำตัวเข้าไปเสียงดังตุ้มเลยทีเดียวครับ ก้องศึกยังทนได้ ดูครับรูปแบบในการออกอาวุธมวยนะครับของทางด้านของก้องศึกนะครับการใช้หมัดของเขานี่ไม่ธรรมดาครับ ดึงตัวหลบแล้วก็ดูครับ
แต่วันนี้ผมดูเนื้อตัวของก้องศึกมาดีกว่าวันก่อนนะ วันก่อนยังดูชูไปนะครับ
ใช่ ฮะ
เที่ยวนี้มาดีนะครับแสดงว่าได้เตรียมตัวมาอย่างดีนะครับ
น่ก็แน่สิเพราะว่าฝรั่งหรือว่านักมวยต่างชาติมาชกรายการนี้มันไม่ใช่หมูน้อยธรรมดาคุณทิปปี้
ไม่ใช่หมูน้อยแล้วครับ ทุกอย่างเขาเรียกว่าก๊อปปี้มวยไทยมาได้เต็มรูปแบบแล้วนะครับ
นะ ดูถึงตอนนี้คุณทิปปี้ยกที่2เนี่ยมาถึงกลางยกแล้วนะฮะเป็นไงบ้าง
ก็ยังดูว่า เหลื่อมๆอยู่นิดนึงนะครับโดยเฉพาะมุมดำนะครับของบราซิลนะครับ
ฮะ
คะแนนนำอยู่นะครับผมมองยังนำอยู่นะครับแต่ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับสรุปไม่ได้ตอนนี้นะครับเพราะมันยังไม่หมดยก5นะครับ <laughs> โอ้โหลูกนี้
นะ โอ้ยเนี่ยฮะ รอบวกรอสวนรอโต้อยู่ครับสำหรับทางด้านของก้องศึกเมื่อสักครู่นี้ครับท่านผู้ชมครับ ของเขานี่ก็ระวังตัวแจเหมือนกันก้องศึกโอ้ยดูครับหมัดของเดียวนาต้า
โอ้โห
ออกนี่ใช้ได้เลย
ดูจะแม่นกว่าครับออกดูจะแม่นกว่านะครับ
ฮะ
จังหวะหมัดแม่นกว่า
สำหรับเดียวนาต้านี่ก็เคยฝึกวิชาการต่อสู้นะครับหลายแขนงเลยทีเดียวครับทั้ง MMA ก็มีแล้วก็เทควันโดก็เคยเหมือนกันครับแต่บอกว่าชอบที่สุดก็คือมวยไทย
ฮะก็ถึงดู basic นะครับดูการ step เท้าอะไรต่างๆดูแล้วเขานี่เขาเรียก กล้ำกลืนกับเกี่ยวกับมวยไทยได้เลยนะครับ สวยงามมากๆ
ครับ
การยืนจดมวยการมวยนี่มันต้องอย่างนี้ครับนะครับมันถึงจะเป็นยอดมวยเอกได้นะครับ โอ้โห และประสบการณ์เองนี่ดูตามสถิตินี่ก็ดีกว่ามวยไทยด้วยนะ
งานใช่
เพราะฉะนั้นนี่ก็ต้องเต็มที่นะครับก้องศึกนะครับ
ครับ ดูครับ เดียวนาต้าก็พยายามที่จะเน้นการออกมาตัดลำตัวครับ ก้องศึกโดนแต่ว่ายังเฉยอยู่เอามีโต้มีเถียงเอา โดนตัดลำตัวไปอีกทีหนึ่งครับ ยังได้อยู่ครับสำหรับก้องศึก หมายที่น่าสนใจครับหลังจากนี้นะครับหลังจากผ่านยก2ไปแล้วนี่อะไรจะเกิดขึ้นหมดยกที่ 2
หมดยกที่ 2
ครับช่วงนี้ กลับมาที่เวทีมวย OTF Stadium กันอีกครั้งครับทุกท่านครับ เกมคู่แรกในวันนี้ก้องศึกศิษย์ป๋าหรั่งนะครับหรือว่าก้องศึกป๋าหรั่งเจ๊พัดดอนเมืองเจอกับดิโอนาต้า มาร็อกจิมนะครับจากบราซิล เกมในช่วงของ2ยกแรกที่ผ่านพ้นมาครับคุณทิปปี้หมัดล้วนๆ2 ยกที่ผ่านมาดูแล้วเป็นไง
ครับ มา ดูก็ตอนนี้ก็ มุมดำได้เปรียบนิดๆนะครับผมดูนะครับได้เปรียบนิดๆนะครับแต่ก็ยังไม่ห่างมากนะครับเดี๋ยวมาดูมวยไทยกันต่อดีกว่าครับ
ครับ ใช่แล้วนะครับ หลังจากนี้นะครับท่านผู้ชมครับน่าสนใจเลยทีเดียวครับยก3 4 5อาวุธมวยไทยเต็มรูปแบบนะครับดูว่าก้องศึกจะทำได้ดีขนาดไหนครับท่านผู้ชมครับดูไปด้วยลุ้นกันไปด้วยครับแต่ละยกมีความหมายมีคะแนนครับ
ครับ เขี่ยขาหน้าลูกนี้โอ้โหแข้งขวาลำตัวก้องศึกสุดยอดครับ ครับก็ยังจดจดจ้องจ้องอยู่นะครับ
ยกนี้นี่ถือว่าสำคัญแล้วครับ ดูว่าแข้งซ้ายของก้องศึกจะทำได้ดีขนาดไหนเมื่อสักครู่นี้เขี่ยขาหน้าไป อ้าวแม่พยายามจะเกี่ยว
โอ้โห
ปรามตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการแยกออกมา เอาละครับแฟนมวยที่ชมการถ่ายทอดสดทางด้านของ JKN18 แล้วก็ทางด้านของ Facebook นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยรวมถึงคอมเมนต์ต่างๆที่ส่งกันเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับให้กำลังใจนักกีฬาของเราด้วยโอ้โห
ครับครับ อ๋อ
เดียวนาต้า วางแข้งเผลอไปนิดนึงเสียหลักล้มลงไปลุกขึ้นมา ดูครับ ก้องศึกชกในเกมตั้งรับท่านผู้ชม ขยับเข้ามาครับเดียวนาต้าทำยังไง โอ้โหเงื้อง่าราคาแพงมีหมัดเป็นทีเด็ดแต่ว่าโดนแข้งของก้องศึกไป โอ้ดูฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติในยุคนี้นะคุณปี้เรื่องของการออกอาวุธมวยไทยนี่ไม่ธรรมดาจริง
ครับสวยงามครับสวยงามแล้วก็ รูปแบบแต่ละค่ายนี่ไม่เหมือนกันนะครับ
เหรอฮะเป็นยังไงบ้าง
โดย ไม่เหมือนกันนะครับวีนัมแคมป์ก็ไม่ธรรมดาครับเดี๋ยวคู่หลังจากนี้นะครับของวีนัมแคมป์ก็ไม่ธรรมดา
ใช่
มีทั้งอิหร่านมีทั้งโอ้โห บราซิลนะครับ ค่ายมวยเดี๋ยวนี้เยอะมากครับในเมืองไทย
เยอะนะฮะ
นะครับแล้วก็ฝรั่งมังค่าก็มาเรียนเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นยุคทองของเมืองไทยจริงๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องมวยไทยนะครับ
นั่นแหละครับ
นะผมอยากจะให้ทางรัฐบาลนะครับส่งเสริมเรื่องของมวยไทยเยอะๆครับ
นั่นนะครับเพราะว่าทางภาครัฐบาลเองนี่ก็ต้องการที่จะผลักดันมวยไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะฮะ
ครับ ครับ
ในการที่จะให้มวยไทยนั้นก้าวไปสู่ในระดับโลกแล้วดีไม่ดีนี่มีสิทธิ์ที่จะก้าวไปถึงโอลิมปิกด้วย
ครับ
นะฮะ ดูครับ หมัดของทางด้านเดียวนาต้านี่ยังถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาก็ว่าได้นะคุณทิปปี้นะ
ครับ
มาผมดูครับมุมที่มุมดำเนี่ยทางด้านของเทรนเนอร์ผาวัชราพรบอกว่าให้ทางด้านของเดียวนาต้านี่เดินให้เร็วกว่านี้ นะครับ ดู ขวาได้แล้วก้องศึกทำไงก้องศึก มาจังหวะตีนี่ยังตีไม่ต่อเนื่องนะคุณทิปปี้
ครับก็ยังดูว่าตอนนี้ จากที่ผมมองภาพเก่าๆที่เขาชนะโบวี่มานะครับวันนี้ก้องศึกทำได้ดีครับหมดยกที่3นะครับ
ครับ 3ยกผ่านพ้นไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับในคู่ของ ก้องศึกเจอกับเดียวนาต้านะครับท่านผู้ชม เกมนี้เรียกว่าเริ่มที่จะเปิดมากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ สามารถที่จะใช้อาวุธมวยได้เต็มรูปแบบ หมัดเท้าเข่าศอกออกมาได้เลยครับหมายมีศอกให้เห็นแล้วนะครับสำหรับทางด้านของก้องศึกแม้แต่ว่าต้องมาเรื่อยๆนะครับแม่และนี่ก็คือสาว Tiger X Girl ของเรานะครับ ผิวขาวๆสวยๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเธอดื่ม Tiger X นั่นเองนะครับเครื่องดื่มที่มีวิตามินซีสูง 200% ผสมเบอร์รี่และเห็ดหลินจือและ Q10 ด้วยนะครับหาซื้อได้ตามร้านค้าโดยทั่วไปแล้วก็ที่ 7-Eleven ครับ
ครับมาดูกันต่อนะครับในยกที่4นะครับดูว่าดิโอนาต้าจะทำได้ดีกว่าครั้งที่แล้วหรือเปล่านะครับแล้วก้องศึกก็เป็นคนให้คำตอบครับเดี๋ยวดูกันไปนะครับ
ครับผม ผมว่าในยกที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของก้องศึกนะครับศอกน้อยไปหน่อย
ครับ
ศอกนะมีแล้วนะฮะแต่ว่าต้องมากกว่านี้นิดนึง
ครับนี่ FC เข้ามาบอกว่าใช้ศอกเยอะๆหน่อยนะครับ
มันต้องมีของมันต้องมีอะนะ
ครับ
เพราะว่ามวยต่างชาติในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยเขาบอกว่า ขยาดเรื่องของศอก
ครับ แต่ก็ไม่กลัวศอกนะ กล้าด้วยนะกล้าบวกด้วยนะเดี๋ยวดูครับดูครับโอ้โหเอาละเอาละ
กล้าบวกด้วย สมัยคุณ
แหม
ทิปปี้ชกมวยนี่ใช้ศอกเล่นงานคู่ต่อสู้บ่อยไหม
ก็ เยอะอยู่ครับทุกไฟครับทุกไฟเพราะว่า
ทุกไฟเลย
เป็นการเขาเรียกข่มขู่ คู่ต่อสู้นะครับไม่ให้เข้ามาใกล้
นั่นนะฮะและได้ผลไหมศอกแตกบ้างไหมฮะ
ครับ มีครับมีครับ
นั่นแหละครับ
ครับ อันนี้เป็นอาวุธร้ายของมวยไทยอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะระยะประชิดตัวนะครับการใช้ศอกเอาละครับแข้งขวาลูกนี้โอ้โห
นั่น
เอ้ย
เอาละครับช่วยกันลุ้นไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ดูว่าก้องศึกฝ่ายก้องศึกนี่จะถอยมากไปไหมทางแฟนคลับทาง FC ลุ้นอยู่หน้าตู้หน้าจอครับเม้นกันเข้ามา บอกว่าอย่าหนีเยอะ ดูครับ
เอาละครับ
ปากหลักสู้แล้วครับก้องศึก
ปักหลักสู้แล้ว <laughs> ตอนนี้ ทาง คนจัดนะครับ พี่กบถากูลบอกเดินเลยแดงเดินเลยนะครับตอนนี้เอาละครับเอาละครับเดี๋ยวได้รู้ว่าใครเป็นใครนะครับ
<laughs> อย่าหนีครับอย่าหนี
โอ้โห แข้งขวาลูกนี้
มานี่อาทิตย์หน้าคุณนิเป้รู้เปล่าว่าคู่เอกใคร
ครับ ใครครับ
คนตัวลายมา
โอ้โหมาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนี่ก็เขาเรียกว่าคนนี้ก็สนุกจริงๆครับยก
โอ้โห
โอ้
FC เข้ามาเยอะจริงๆนะฮะ FC ของคนตัวลาย
ครับ ครับ ตอนนี้ FC ของก้องศึกก็เยอะนะครับสั่งลุยอย่างเดียวเลยนะครับ
ดูครับดูครับดูว่ายังไงครับเดียวดาต้าพยายามที่จะเดินเปิดเกมเข้าหาครับแต่ว่าก้องศึก จังหวะการครับดึงตัวหลบได้ทันครับทำไงก้องศึกมา เอา พยายามที่จะเข้ามาฟันศอก เกาะในตีได้ไหม ตีไม่ทันหนัดครับ กรรมการ
ยังไงก็ต้องเป็นฝ่ายลุกไล่ให้ทำอาวุธได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ยังมองว่านะครับนักมวยไทยของเราคะแนนยังเป็นรองอยู่นะครับ
นั่นนะ
ต้องเดินต้องขยันอีกนิดนึงนะครับ
ตามมุมมองของ อดีตยอดมวยดังครับคุณทิปปี้สิงห์มณีบอกว่าต้องอีกสักนิดนึงอ้าวโอ้โหครับ ช็อตนี้นี่ถือว่าดีโรต้าทำได้ดีครับหมดยกที่4 เกมผ่านพ้นไปแล้ว4ยกด้วยกันนะครับท่านผู้ชมถึงตอนนี้คุณทิปปี้มองยังไงครับ
ก็ ตอนนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าถ้าก้องศึกไม่ลุยยกนี้นะครับผมมองว่าไม่น่าจะผ่าน ครับ ต้องสั่งลุยอย่างเดียวครับตอนนี้
นั่นแหละครับ
นะครับ
ต้องเปิดเกมให้หนักกว่านี้นะครับ
ครับโดยเฉพาะแข้งขวานะครับผมเห็นออกนี่สวยงามนะครับน่าจะลุยเยอะๆนะครับตรงนี้
นะ ใช่นะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้นักชกไทยนิดหนึ่ง <laughs>
นั่นนะฮะ มีของดีอยู่กับตัวนี้ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับสำหรับทางด้านของก้องศึกนะครับดูว่ายกสุดท้ายแล้วจะทำได้ดีขนาดไหนครับทำอะไรนี่ต้องรีบทำแล้วครับก้องศึกคิดเร็วทำเร็วครับ ยกสุดท้ายครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อครับแต่ละยกนั้นมีความหมายครับท่านผู้ชมครับ ให้กำลังใจก้องศึกไปด้วยตอนนี้เอาละครับแข้งขวามาแล้วขวายาวมาอีกทีหนึ่งก้องศึกมาแล้วครับ เอาละครับ ใครดีใครอยู่ นะครับมาอีกแล้วครับแข้งขวาเริ่มที่จะสำแดงเดชแล้วครับคุณทิเป้
ครับก็ยัง เน้นๆนะครับสองทีสองทีไว้ก่อนโอ้โห เตะไปแม่นๆเดินเดินครับนี่เชียร์เชียร์เชียร์ออกหน้าออกตา
นะ
อยากให้มวยสนุกเลยครับ
<laughs> นะครับ นั่นนะฮะ ยังไงก็มาผู้บรรยายก็ต้องขอออกตัวนิดนึงนะฮะยังไงก็ต้อง
ฮะ
เชียร์นักชกไทยนะว่าอย่างนั้นเถอะนะครับอยากจะให้ชกออกมาได้ดี
ครับ
นะครับขวายาวมาอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้ยเอาดิเอาดิเอาเถียงกันไปเถียงกันไปเถียงกันไป
มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ต่อเถียงกันไป
โอ้โหนะ ดูกันต่อครับช่วยกันลุ้นไปด้วย พอหรือยังถึงตอนนี้ แฟนมวยทางบ้านที่ชมการถ่ายทอดสดทางช่องของ JKN เอาละครับลุยเข่าใน
โอ้ย
มาแล้วครับก้องศึก ลากออกมาตีได้ไหมตีไม่ได้ แยกออกมาครับกรรมการบุญพันน้อยวรวุฒิ ลุยเข้ามาครับ โอ้โหแข้งขวานี่ถือว่าเริ่มที่จะทำได้ชัดเจนมากขึ้นกว่าเดิมแล้วครับสำหรับทางด้านของก้องศึก เนี่ยครับ โดนไปบ้างแล้วครับอ้าวดิโอนาต้า เกมยังถือว่ายังไปกันไม่ไกลนะครับท่านผู้ชมครับยังไปกันไม่ไกล เกาะในแล้วครับเกี่ยวมาตีได้ไหมอ้าว
โอ้โหยเอาละเว้ยเอาละเว้ย
โอ้โห
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
เริ่มมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมแล้วครับก้องศึกเริ่มมั่นใจ
เอาละเว้ยเอาละเว้ย ยังมีเวลาเหลือนะครับนาทีกว่าๆนะครับลุยเข้าไปลุยเข้าไปเอ้ย
โอ้โหอย่าหนีเยอะครับดิโอนาต้าอย่าหนีเยอะ
ครับ
ก้องศึกขยับเข้ามา
โอ้ยอะไร
นะครับ วางแข้งได้ทีหนึ่ง โอ้โหอยู่ที่กรรมการครับ
เอ้ยเอาละเว้ย
ชอบแบบไหนชอบแบบไหนอ้าว โอ้โห
โอ้ยโอ้โหยเอาละมีแข้งขวาโต้นะครับ
โดนหมัดเข้าไปทีหนึ่ง เวลาเหลืออีกไม่มากครับท่านผู้ชมครับปลายยกสุดท้ายแล้วมาตอนนี้ทางด้านของดิโอนาต้าถอยประคองเกม ดูเหมือนว่าจะมั่นใจครับ กองศึกขยับเข้ามา เกี่ยวลูกเนี่ย
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
โอ้ย แม่ทำเป็นเล่นไปนะทำเป็นเล่นไปคุณทิปปี้
เอาละเว้ย หนีมากไม่ได้นะครับที่นี่นะครับผมบอกก่อนนะครับดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับ
เอาละครับ
การศึกยังไม่สงบนะครับอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ
นะครับเอาละครับ
หมดยกสุดท้ายนะครับ
เอาละครับลุ้นกันไปด้วยครับท่านผู้ชมครับว่า ผลการตัดสินของมวยคู่นี้จะออกมาแบบไหนนะครับ นี่เป็นภาพช้าในยกที่ผ่านมาครับจังหวะการออกแข้งขวาของก้องศึก ออกได้เน้นออกได้เนียนตามมากขึ้นกว่าเดิมครับท่านผู้ชม นี่ครับมีจังหวะเข้ามาปล้ำตีวงใน ดิโอนาต้าก็มีทั้งแข้งมีทั้งหมัดตอบโต้เอาคืนครับ
โอ้โหเข่าซ้ายลูกนี้ โอ้โหเกี่ยวลงไป เอาละครับได้ลุ้นแล้วครับได้ลุ้นแล้วครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่านักมวยฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ แม่ผมนะครับติดใจสาวๆเหลือเกินนะครับ ที่เขาขาวสวยนี่เป็นยังไงครับ
จบไปเรียบร้อยครับสำหรับมวยคู่แรกในรายการนะครับสำหรับพิกัด 54 กิโลกรัมครับนักชกไทยกับนักชกบราซิลครับและตอนนี้ผลการตัดสินอยู่ในมือผมแล้วครับ และสำหรับผลการตัดสินจากกรรมการคือ เสมอครับ ยินดีกับนักมวยทั้งคู่ด้วยนะครับสำหรับมุมแดงและมุมดำของเราครับ เอาละครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณเฮิร์บคอดี้ครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อการบำรุงสุขภาพครับสกัดจากถั่งเช่าแท้สายพันธุ์ทิเบตผสานสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติพร้อมวิตามินอีก 6 ชนิดครับสั่งซื้อสินค้า 021234567 ครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนคู่ต่อไปเดือดแน่นอนครับ